สวัสดีค่ะ ชื่อนัสซินีวงศ์ชัยวิทย์นะคะ ชื่อเล่นว่าเบนค่ะ มาจาก Financial Management ค่ะ เป้าหมายในการลดน้ำหนักนะคะ ก็คือตอนแรกเป็นน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ โล ซึ่งช่วงตัวช่วงแขนค่อนข้างใหญ่ก็เลยทำให้อยากที่จะใส่แขนสั้นได้นะคะ ซึ่งเป้าหมายในใจอ่ะจะอยู่ที่ประมาณน้ำหนัก ห้าสิบห้า ค่ะ หลักๆนะคะก็จะแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกัน คือเรื่องการออกกำลังกายกับการคุมอาหาร ซึ่งออกกำลังกายเนี่ยแบ่งจะแบ่งเป็นอีกสองอย่างก็คือการ weight training เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เป็นการ cardio ค่ะ แล้วก็การคุมอาหารนะคะมันก็จะงดพวกของมันของทอดของหวานต่างๆ ไปก่อนในช่วงลดน้ำหนักนี้ อาจจะมีได้กินบ้างได้เล็กน้อยค่ะ ก็จะเน้นโปรตีนค่ะ เป็นโปรตีนเยอะมาก แล้วก็กินคาร์โบไฮเดรตก็เป็นพวกแป้งต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลักๆจะเน้นสองอย่างเลยก็คือแป้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็อาจจะเป็น good fat ด้วยนิดหน่อยค่ะ มีความอยากค่ะ แต่ก็จะจะแบบขอแค่หนึ่งคำเพื่อให้ลดความอยากอะค่ะ แล้วก็โอเคฮึบต่อลดน้ำหนักค่ะ ท้อค่ะได้แต่คิดว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เหนื่อยเหลือเกิน แต่ก็สู้ต่อไปค่ะ เพื่อที่ว่า เอ้ย ฉันอยากจะลองสักครั้งหนึ่งฉันจะลดน้ำหนักได้เท่าไหร่ สำหรับของหนูนะคะ หนูจะแอบไปกินขนมนิดหน่อย เพื่อให้มีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อไปค่ะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพกันเนาะก็ผู้หญิงเนาะอย่าหยุดสวยค่ะ สวยต่อไปก็มาออกกำลังกายสุขภาพให้แต่งตัวสวยๆกันดีกว่าค่ะ